มือสูงๆครับ วันนี้นะครับพี่นุจรีมีบทเพลงพิเศษครับจำไว้เลยบทงานเพลงนี้ครับชื่อผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
คาถา
คาถาหาผัว
ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเอาฝากตังค์ไว้ก่อนนะลูกหมื่นแปดนะ เออเอาขอเสียงคนยังไม่มีผัวก็ยังไม่มีเมียหน่อยแล้ว ขอให้ได้ขอให้โดนนะคืนนี้นะ มามาท่องคาถามาท่องคาถาคาถาหาผัวโอมจงได้นะจงได้โอมจงได้นะจงได้ได้ผัวได้ผัวได้ผัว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 ได้ผัวได้ผัว ขอบคุณนะคะ ตั้งใจหาผัวนานแล้วสดน้ำแห้วหมดไปหลายหม้อ พานทองก็มาเทียบรอไม่นานก็คงไปแถวนั้นจึงพึ่งคาถาบนบ้านเอาสายมูนะช่วยในการหาผัว มามาท่องคาถามาท่องคาถาคาถาหาผัวโอมจงได้นะจงได้โอมจงได้นะจงได้ ได้ผัวได้ผัวได้ผัว ผัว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 ได้ผัวได้ผัว ได้ไหม
ได้ได้
ได้ นะโมชิวหายัง มะทุรังชิวหาวาจันติ ถ้าฟลุกได้ผัวเศรษฐีก็ยังดีเป็นผู้นำครอบครัว เกิดเสียที่เถิดมนุษย์ผัวให้ฉันทำตัวอยากได้ผัวไวๆมามาท่องคาถามาท่องคาถาคาถาหาผัวโอมจงได้นะจงได้โอมจงได้นะจงได้ ได้ผัวได้ผัวได้ผัว ผัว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 ได้ผัวได้ผัว นี่อยู่ไกลจากต่างประเทศเลยนะเนี่ย มารยาใช้พะเลมเกวียนใช้ความเพียรละอ่อยมาตั้งนานผู้ชายเป็นหมื่นเป็นพันไม่มีใครนั้นมาถูกเนื้อต้องตัวจึงเป่ามนต์เสกคาถาไปทั่วให้มีผัวกับเขาสักที มามาท่องคาถามาท่องคาถาคาถาหาผัวโอมจงได้ นะ นะจงได้ โอมจงได้ นะจงได้ ได้ผัวได้ผัวได้ผัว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 ได้ผัวได้ผัว นะโมชิวหายังมัทุรังชิวหาวาจันติ ถ้าฟุกได้ผัวเศรษฐี ก็ยังดีเป็นผู้นำครอบครัว เถิดเศรษฐีเถิดมนุษย์ผัว ให้ฉันคนกลัวอยากได้ผัวไวๆมามาท่องคาถา มาท่องคาถาคาถาหาผัว โอมจงได้ นะจงได้ โอมจงได้ นะจงได้ ได้ผัวได้ผัวได้ผัว ผัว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 ได้ผัวได้ผัว มารยาใช้พะเล่มเกวียน ใช้ความเพียรได้มาตั้งนาน ผู้ชายเป็นหมื่นเป็นพัน ไม่มีใครนั้นมาถูกเนื้อต้องตัว จึงเป่ามนต์เสกคาถาไปทั่ว ให้มีผัวกับเขาสักที มามาท่องคาถา มาท่องคาถา คาถาหาผัว โอมจงได้ นะจงได้ โอมจงได้ นะจงได้ ได้ผัวได้ผัวได้ผัว ผัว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 ได้ผัวได้ผัว อะไรยังดีอยู่ใช่ไหม
อะไรยังดีอยู่
รักกูหลงกูเอากูคนเดียว
โอ้ เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครั
ขอบคุณค่ะ ก็อยากให้ยุคนี้อยากให้ทุกท่านสนุกสนาน
บ
แล้วก็มีความสุขกันเยอะๆนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากนุชจรีศรีราชาด้วยนะคะ ท่องแค่นี้พอรักกูหลงกูเอากูคนเดียวได้แล้วก็โดนคืนนี้แน่นอนวันนี้ขอบคุณสำหรับระเบียบวาทศิลป์นะคะ ที่ให้โอกาสดีๆกับนุชจรีศรีราชานะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อเอ๊ะ
ครับ
ภักดีระเบียบวาทศิลป์แล้วก็น้องๆทีมงานทุกๆคนแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยน้องแอนอรดีแล้วก็น้องบอย เอาเป็นว่าขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจากนุชจรีศรีราชาขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับศิลปินครับพี่นุจรีศรีราชาครับ ฝากพี่น้องติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับ ผมติดตามผลงานติดตามทั้งการทำแหล่ขวัญนะครับพี่น้องสนอกสนใจ สามารถติดต่อพี่นุจรีศรีราชาได้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับณช่วงต่อจากนี้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์จะขอนำพาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ในช่วงของหัวหน้าผู้นำ